ดีกันหรอก
ครับ
อันวังหนึ่งหันเพิ่นขึ้นเฮียนใหม่
ครับผม
คอยขี้ข้านขึ้นลำเพิ่นย่านเฮียนหัก
<laughs> ครับ หลังใหญ่อยู่ครับปู่ อืม ผมลอยไปเบิ่งอยู่หลังใหญ่อยู่บ่หักดอก
มกรานี่ก็สิไปล่ำสามหม่อง
ครับ
กุมภาก็สามหม่อง
ครับ
มีนาก็สามหม่อง
ครับ
เมษานี่สี่หม่องโอ้
แสดงว่าเต็มซุเดือนตัวนี้แหม
<laughs> มีทุกเดือน
<laughs>
เมษาพฤษภา
ครับ
กรกฎานี่มีแน่
ครับผม
สิงหาก็มี
ครับผม
กันยาก็สอง
แสดงว่า เอฟ ซี ตัวจริงเด้นี่หลวงปู่นี่ เอฟ
อันตุลานี่อยากว่างจักหน่อยบ่มีผู้มา
ครับ มันเพิ่น
ฟังล่ำเลย
ปิดเทศกาลหน้าฝนครับปู่
โอ้
ฝนตกห่ำเพิ่นก็สิหยุดวงช่วงนั้นพอดี
กันยาก็มีแน่
ครับ
พฤศจิกาเริ่มมีแล้วมันสี่ผลโอ้
<laughs> โอ้ หลวงปู่ไปนำงานให้น้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้นะ <laughs> ครับ
เออตุลานี่ญาติกันมานั่นที่วันมาจ้างโอ้เอารับลงไปก็เลยว่า
เออ ครับ อืม บ่แม่นงานเพิ่นฮอดปีเจ็ดศูนย์หรอบ่ครับปู่ ผมติดตามเบิ่ง จ้างข้ามไปสามปีแล้วก็มีคือ
โอ้
ครับ <laughs>
มันไม่ใช่นกน้อยก็มิดไปเลยจักเป็นยังไง
เลาเมื่อยบินครับ
แต่ว่าปีกน้อยมันขี้ข้านบินนี่เนาะ
<laughs> ครับ <laughs>
เศรษฐกิจโลก
ครับ
หกแปดนี่ก็ค่อยดีขึ้นจักน้อย
ครับ
เศรษฐกิจน้ำมันแน่เศรษฐกิจรถแน่
ครับ
โตโยเต้กับโตโยต้าแข่งกันบัดโอ้
<laughs> ครับ
ย
กับอีซูซุครับปู่
โอ้อีสุกสุก
ครับ
แต่เมื่อแรงบ่มีสิ
<laughs>
รถยนต์ก็พอได้ขายอยู่ดอกทั่วโลก
ครับ
ดังทั่วโลกโตโยต้าก็เลยอีสุกสุกก็คือกัน
ครับ
อันแบ่งกับพากันออกคือกันที่มันรีแบ่งมันรูแบ่งโอ้ยเมื่อไหร่แบ่งอีก
ครับ ครับ
จับกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มนี่
ครับ
อันสุดท้ายนี่ที่ตะลุตนซา
ครับ
เงินกีบมันโอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นจักเทื่อยังตีบลงตีบลงคือเก่าอยู่
ครับ
<laughs>
ขาเงินอ่อนโตเนาะปู่เนาะ
เมื่อย
ครับ ประเทศไทยสิดีอยู่ดอกเนาะปู่เนาะสิดีขึ้นอยู่ดอก
เอ้ยสิก็คืออยู่แปดสิบอยู่ดอก
โอ้ สาธุ
อันบางคนนั่นสิขายน้ำมันโอ้คือคักแท้
ครับ
สิขายสิขัวพลาสติกเป็นน้ำมันอีกบัดห้วยมันเป็นจั่งซั้น
ครับ ครับ
พลาสติกก็สิเป็นน้ำมันไปจั่งใดคิดอยู่
รีไซเคิลครับผม
ฮะ
ระบบรีไซเคิลพลาสติกเป็นน้ำมันครับ มีแล้วตอนนี้ครับ
มาว่าจั่งซั้นน้อ
ครับ
แต่ว่าน้ำมันปาล์มน้ำมันนั่นน้ำมันนี่ไปโอ้ไปไปว่าพลาสติกก็เป็นน้ำมันได้
แม่นครับ จักหน่อยสิได้ญาดขวดพลาสติกกันครับ
บางประเทศก็มักรบกันนี่ว่า
ครับ
หว่านปืนหว่านลูกระเบิดใส่กัน
ครับ
เอานั่งลงไปเลยว่าอีหยังก่อนแดงๆว่าว่าแดงๆหนูมันนี่
อ่า ว่าแดง
โอ้ย
<laughs> หลวงปู่ก็ไปหาเลาะเบิ่งเขาเจ้าเบิดตัวนี้ <laughs> อันมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาขอพรครับปู่กับบอสโจครับเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ก็อยากได้พรนำหลวงปู่ครับ รวมคณะเบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ได้อยู่ดอกอันพศเจ็ดสองเอาผัว
สาธุ คืออยู่ได้เนาะน้องอุ๋งอิ๋ง มันบอสโจสิบ่เหงาบ่เนาะบัดนี้ลูกเอาผัว <laughs> ปีเจ็ดสองยังสิเอาผัว โอ้ย สั่งว่าแต่เนาะบัดนี้สิได้หาเงินค่าซองนี่เนาะ
มีสิบบาทเอาต่อ
<laughs> ครับ เอานะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับก็
บอกกันมารับพรแล้ว
อ๋อ คายอ้อนะครับ ทีมงานคายอ้อ ครับ เอาบอสโจมาพี่ก็ได้ เชิญบอสโจมาทางนี้ก็ได้ครับ อ่า ก็ อ่า เพิ่น อ๋อโอเคเข้าใจแล้วนะครับ บอสโจนะครับนะก็ ทีมงานดารานะนี่ไม่ใช่เฉพาะหมอลำนะ จะมีภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับนะซึ่งเป็น สายครูบาอาจารย์นะอืมอ่าเดี๋ยวคอยติดตามผลงานเด้อนะครับ อันนี้หลวงปู่ท่านมอบมอบมอบเหรียญให้อ่าบอสโจ รับนะครับเอาถ่ายรูปไว้นิดนึง อ่าถ่ายรูปไว้นิดนึง หลวงปู่มอบเหรียญมาให้เป็นกำลังใจทีมงานนะอาจจะไม่ได้ครบทุกคนหรอก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่สามร้อยสี่ร้อยชีวิตนะแต่ว่าให้ทีมดารานี่แหละอันนี้เป็นดารานะที่จะแสดงหนังเรื่องคายอ้อนะคายอ้อ อ่า อ่าเดี๋ยวรอทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ อ่ากราบนิมนต์พระคุณเจ้าก่อนกันแล้วกันนะครับเนาะกราบนิมนต์พระคุณเจ้าอ่าเข้ากราบสักการะองค์พระแม่ครูบาอาจารย์ด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นญาติธรรมที่อยู่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวค่อยเป็น อ๋ออ๋ออ๋อ เรียนเชิญเรียนเชิญนะครับท่านอ่า อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจนะครับท่านผบ นะครับมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสามจังหวัดขอนแก่นนะครับนะวันนี้ก็เดินทางมา กับสักการะถวายการรายงานนะครับการก่อสร้างโรงพยาบาลนะครับที่องค์หลวงปู่ท่านได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการสร้างโรงพยาบาลอยู่นะครับนะก็ จะถวายงานองค์หลวงปู่นะครับ